โอ้สวัสดีครับวันนี้น้องภพมา นี่นะครับพารถไฟ
มีรถไฟอยู่ข้างหน้า
พารถไฟ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาช่วยเดี๋ยวผมช่วยโอ้โหตอนนี้ตอนนี้กำลังตกรางนะครับรถไฟตกรางอยู่ อ่า พร้อมพร้อมนะครับพร้อมนะครับ นะครับปูนปูน ปูนปูนฉึกกระฉักฉึกกระฉัก ปูนปูน
จะไปเจอปูนปูนรถไฟยาว
ปูน มาเลยครับมาเลยครับต่อเดี๋ยวผมต่อช่วงเองครับมาครับ ดันมาเลยครับ ลอดมาแล้วครับลอดถ้ำมาแล้วไปเร็ว ปูนปูน
มันเรียกซีดแล้วอ่ะ
ปูนปูนฉึกกระฉักฉึกกระฉักฉึกฉัก
ไม่ไม่เต็มคันเลย
ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก ไม่ใช่เลนวายอะเนาะ เลนวายไม่ได้ปูนปูน